มาดูครับสวัสดีครับคุณเจครับโอ้โหเนี่ยลุยเองเลยนะครับต้นนี้โพเจ็ดสี
ครับผม
หรือโพทะเลด่าง
ครับ
ไม้กระแสหายาก แต่ตอนนี้หาง่ายแล้วมาดูได้นะครับมีกิ่งตอนกิ่งชำจัดรากได้นิยมนำมาสร้างงานบอนไซเหมือนกัน
ครับ
อันนี้เป็นตอธรรมชาติถูกไหมครับ
ครับผม
อันนี้จัดรากไหมครับหรือรากธรรมชาติ
รากธรรมชาติครับ
รากธรรมชาติแต่เราต้องการสร้างฟอร์มแบบจบให้เร็ว
ครับ
ท่านที่บอกว่าโอ้โหไปจัดรากเมื่อไหร่จะ ได้ได้ไม้ใช่ไหม
ครับ
เอาอย่างนี้เลยคุณเจมีวิธีทำปุ๊บเสร็จปั๊บ
ครับ
มาดู อ่าคัดรากในเบื้องไอ้คัดคัดกิ่งในเบื้องต้นไว้แล้ว
ครับ
นะผมดูคร่าวๆหนึ่งสองตั้งยอดโอเคเลย
ครับ
เอากิ่งที่ไม่ต้องการออกได้เลยครับ
ครับผม
มาดูนะ ถ้าอยากให้ให้เล็กนะครับเนี่ยตัดออกให้หมดเลยให้เหลือแต่ยอดนะครับอย่างเงี้ยกิ่งนี้ข้อเขาจะสั้นนะครับ นะไม้ที่เวลาท่านท่านไปอยู่ตามต่างจังหวัดหรือท่านต้องการที่สร้างไม้ให้จบเร็วนะครับ แบบนี้เลยครับต้นนี้เป็นตัวอย่าง นะไม่ต้องมาจัดรากครับ เราเอาพอได้ดูได้ชม นะไม้ตัวนี้ก็คือเมื่อสร้างจบแล้วก็จะได้ฟอร์มอยู่ประมาณ เอ่อเกือบ เกือบสี่สิบเซนเหมือนกันนะครับ เอ่อเขาเขาสร้างมาจากอย่างนี้ครับเขาเขาได้ไม้มาแล้วก็ อาจจะตอนจะจะขุด ขุดรากขุดโคนมาแล้วก็มาคัดกิ่ง นี่เป็นหนึ่งเลยนี่สอง แล้วก็ตั้งยอดสวยแล้วนะครับ อย่างเงี้ยไม่ใช่ยอดออกหมดเลย อ้าวสวยแล้วครับสวยแล้วครับ นะครับ โอเคตัดใบอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวทำให้ดูง่ายๆอย่างนี้ที่ตัดใบออกหมดเพื่อที่จะให้ให้กิ่งมันกระชับครับ นะฮะไม่งั้นกิ่งเขา ข้อจะห่างถ้าเราเลี้ยงไปให้มันเจริญเติบโตเลย ไอ้เลี้ยงในกระถางก็จะจำกัดเนี่ยหน้าหน้าไม้ด้านนี้นะครับเพราะว่าผมสังเกตว่าน่าจะ นี่กิ่งกิ่งหนึ่งเนาะคุณเจ
ครับผม
หนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้เขาบิดตาไปแล้ว
ครับผม
เพราะนั้นต้องเข้าลวดมาทางนี้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวค่อยจัดการอันนี้เป็นขึ้นขึ้น
ครับ
นะฮะ มันเป็นไม้ตาสลับนะ
ครับผม
พอตาสลับแล้วจะมีปัญหาในเรื่องของของ ตำแหน่งของกิ่งอาจจะไม่ตรงมากมายนะ
ครับผม
อันนี้เล่นหน้ามานี่แล้ว
ครับ
เนี่ยเขาก็จะมาทดตรงนี้ครับ แล้วก็จะคัดกิ่งนี่
ครับ
แล้วก็นี่เป็นหลังเนาะ
ครับ
กิ่งเมนจะมากิ่งเมนจะเป็นเส้นนี้นะครับ
ครับ
เส้นนี้ อันนี้ตั้งยอดเอี้ยวกลับนะครับเรียบร้อยไม้ต้นนี้การคัดกิ่งการเริ่มต้นนะครับเป็นไม้เริ่มต้นที่ ที่ ท่านต้องการทางลัดนะฮะ ทดหนึ่งดูนะครับ ตัดหนึ่งครั้งสองครั้งเท่านั้นเองจบเลย
ครับ
นะครับ ไม้ง่ายๆครับ ท่านใดที่เลี้ยงไม้ไว้นะฮะไม้ในบ้านในสวนของเราเอาละครับ ไอ้ข้างล่างไม่ต้องเนาะมันมันมันยังไม่อมใช่ไหม
ครับผม
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้ไม่ธรรมดานะบอกไม่เป็น นะครับทำเองด้วยนะครับ มีไม้เยอะครับ มีไม้เยอะ
นี่ครับอาจารย์นะผมจะเสริมนิดนึง ก็คือ ฝั่งไหนหน้าไม้เนี่ยลูกพี่
น่าจะเป็นหน้าไม้
ชอบฝั่งไหน
พี่ชอบฝั่งไหนอ่ะ
ได้หมดครับ หมดเลือกเลยตอบตามพิเศษเพราะว่าอันเนี้ยที่ผม
ฝั่งโน้นก็สวย
ครูบอกว่า
ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ อาจารย์ว่าฝั่งไหนสวยครับ
ต้องดูรากเนาะ
ลองหมุนดูเลย
รากมัน
เออดูรากก่อน
แต่นี่รากก็แผ่
มาฝั่งนี้เป็นหน้าไม้แล้วกันเพราะว่าอันนี้มันมุมๆนี่ผมจะเสริมก็คือบิดไปเลยเปิบ
บิด บิดตาไว้รอ
กิ่งหลัง
เนี่ยบิดตาไว้รอนะ
นี่ครับเปิบ นี่ครับกิ่งหลังกิ่งหน้าเตรียมมาแล้วครับ
อืม
นี่ครับอันนี้เดี๋ยวจะเป็นกิ่งหลังอันนี้เป็นกิ่งหน้าแล้วอันนี้ตั้งต้นขึ้นไปแล้วเป็นกิ่งห้าฝั่งนี้
เอ้ที่ตอนนี้บิดได้เพราะมันกิ่งเล็กถูกไหมครับคุณมน
ใช่ใช่ใช่ครับต้องเนี่ย
นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เราเลี้ยงเราไม่รู้ตรงนี้ เราไปเลี้ยงจนแข็งอ่ะ
คือ คือต้องบิดตอนนี้กำลังดีที่สุดแล้วถ้าถ้าอย่างเงี้ยยากแล้วครับ
นั่นนะฮะเพราะ
ถ้าใหญ่ๆอย่างเงี้ยยากแล้วได้เหมือนกันแต่ไส้ในมันชอบแตก
เอ่อเปลือกแตกครับ ผมไปบิดดูแล้ว
แกนแกนแกนชอบหักในแล้วก็ตาย
ใช่ เพราะฉะนั้นบิดต้องบิดตั้งแต่กิ่งเล็กๆนะครับ
ครับผม
ใช้ได้กับไม้แทบทุกชนิด
ทุกชนิดเลยครับผมจะบิดอย่างนี้ทุกชนิดเลยครับ
โอเคนี่เคล็ดลับนะครับ บอกเลยที่อยู่ตรงนี้เองที่สร้างแล้วไม่ไปไหนอ่ะ เพราะเพราะไม่ไม่ได้บิดออกมาผิดทิศผิดทางทุกที นะก็เริ่มใหม่อีกนะครับ ไม่ไปไหนเลยนะ เรารู้แล้วนะครับ ไอ้แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับ บิดตาตั้งแต่กิ่งเล็กๆจำไว้นะครับ
เนี่ยการทำไม้ตาสลับเนี่ยมันบางทีมันจะไปตัดเขียงให้พอดีเนี่ยไปทดทดทดทุกทุกจังหวะเนี่ยมันยากเพราะว่ามันไม่ได้ตา
มันยาก
ตาคู่
ใช่ครับ
อันเนี้ยผมจะต้องเอาเนี้ยเป็นกิ่งหลังเป็นกิ่งหน้า
ครับ ครับ
แล้วก็มาตัดตรงเนี้ยเอาก้านเนี้ยเลี้ยงทำเป็นต้นขึ้นมาต่อแล้วมาตัดทดทีได้กิ่งห้า
ครับผม
แล้วก็เลี้ยงให้ฝั่งเป็นต้นขึ้นไป
เออ อย่างนี้เนาะ
ครับมันต้องอย่างเงี้ยครับ
มันมันต้องประยุกต์เอา
ใช่ครับถ้าจะไปตัดตรงข้ามกันไม่มีตาแตกก็ไปไม่ได้ไม่มีทางไปครับ
จบข่าวเลย ไม่มีทางไปเพราะว่ามันตาสลับนั่นเอง ถ้าตาถ้าตาคู่ทำไป
ครับ ถ้าตาคู่ทำได้ครับ
โอเคนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับมันมีสตอรี่มีเรื่องราวนะครับ แค่ตอไม้คุณเจ โอ้โห ตออย่างนี้ไม่น่าเชื่อหามาได้ยังไงเนี่ย ขอบคุณครับคุณเจครับ โอ้โห สั้นๆ แต่ได้ใจความนะครับสำหรับคลิปนี้